เรียบร้อยครับไม่พลาดครับ นี่ครับแมงดาครับ เดี๋ยวพาไปดูไข่มันครับ นี่ครับเมื่อกี้ ตักเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับแมงดาครับนี่ครับไข่มันครับ นี่ครับไข่มันอยู่ข้างกันแท้ครับเนี่ยครับ ไอ้พวกนี้มันจะฉลาดนะครับมันจะมันจะอยู่ข้างล่างครับมันจะอยู่เฝ้าไข่ข้างล่างครับ เนี่ยครับก็เอาสวิงตักได้เลยนะครับผมเนี่ยครับได้สองตัวครับหมายนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่หกนะครับแต้มที่หกของเรานะครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม ไม่ยากนะครับ อีกรังหนึ่งก็ได้ตรงนู้นครับอีกรังหนึ่งข้างแทนตรงนี้ครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวตามไปดูครับ ว่าจะมีตัวไหมครับตัวนี้ได้แต้มที่หกแล้วนะผมการหาแมงดา ฝนตกลงมาก็มันก็จะเข้ามาไข่นะครับเนี่ยครับไข่ตามต้นไม้ครับก็ หาเลยครับผมฝนตกหนักนะครับ ครับแต้มที่หกนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับผม เดี๋ยวสิครับเจอรังแล้วครับเนี่ยครับ โอ้รังใหญ่มากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมองก่อนครับ เมื่อกี้สองรังไม่ได้แล้วผม เนี่ยครับรังมันครับ เดี๋ยวมองดูตัวก่อนนะว่าอยู่ไหมนะโอ้อยู่ครับ อ้าวเนี่ยครับเดี๋ยวจับให้ดูสดๆเลยครับตรงนี้น้ำมันใสนะครับ ตัวมันยังอยู่นะครับเนี่ยครับตัวมันนอนอยู่ในน้ำนะครับ เนี่ยครับตัวมันยังนอนอยู่นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับตัวมันครับเดี๋ยวจะงมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตัวมันเกาะในกิ่งเลยครับเนี่ยครับ เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มนะครับ เนี่ยครับอ่า อย่าให้มันกัดเลยนะครับเจ็บนะผมเนี่ยครับ อีกหนึ่งแต้มของเรานะครับเนี่ยครับรังมันนะครับ อู้รังใหญ่เลยครับเนี่ยครับ เรียบร้อยครับผมหนึ่งแต้ม เนี่ยครับ เดินมาเจอพอดีนะครับ มาเจอสวิงมาตักสองรังที่เหลือนะเมื่อกี้เจออยู่นะครับแต่ว่าไปก่อนนะครับ มัวแต่ถ่าย เอฟ ซี ดูนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยครับ ตามไปดูรังนะครับผม ตัวนี้แต้มที่เจ็ดของเรานะครับ หมายนี้เด็ดเลยนะครับดูจากหมายแล้วก็น่าจะเยอะนะครับ แต้มที่เจ็ดแล้วนะครับ เนี่ยครับรังอยู่นี่นะครับ รังอยู่ก้อนนี้นะครับ จะใช้ใช้สวิงตักให้ดูนะครับผม เนี่ยครับกอเขียวนะครับเดี๋ยวต้องขอเก็บตัวนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเก็บใส่ อันนี้ก่อนครับ ครับเสียบเรียบร้อยครับรังหนึ่งครับเนี่ยครับ ได้แล้วครับ ใช้สวิงตักเอาครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ เรียบร้อยเลยนะครับ รังมันอยู่ข้างกันแทนะครับเนี่ยครับจะให้ดูรังมันนะครับเนี่ยครับ ไข่ของมันนะครับ อีกรังหนึ่ง อยู่นู่นครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่ว่าผมหาไม่เจอนะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อีกรังหนึ่งยังหาไม่เจอนะครับหาตัวไม่เจอนะผม เห็นไข่นะแต่ว่าไม่เห็นตัวครับผมเอามือจับครับไม่ได้เอาสวิงมาตักนะผม ที่จริงต้องใช้สวิงครับถ้า มันลึกๆอย่างนี้ครับ เนี่ยหาไม่ยากเลยครับ ตัวนี้ก็ตัวที่ห้าแล้วนะครับ แต้มที่ห้าของเรานะครับการหา แมงดาครับ ขอแค่เป็นกิ่งไม้ครับมันเกาะหมดนะข้างๆครับ เห็นไข่เลยนะผมไข่มันเราไม่เอานะครับเราจะปล่อยไว้นะครับ ให้มันฟักนะครับ ไอ้ตัวนี้มันแค่มาเฝ้าไข่เฉยนะครับที่เราได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมตามไปดู อีก หมายหนึ่งนะครับ ตามดูครับเนี่ยอีกตัวนะครับได้ครับตัวหนึ่ง เนี่ยครับเมื่อกี้นี่ครับรังมันนะครับจะให้ดูรังมันนะครับเนี่ยครับ เกาะอยู่ในต้นถั่วพานะครับน้ำท่วม แล้วเมื่อกี้ผมได้สองรังอยู่ตรงนู้นนะครับตรงรถผมจอดอยู่นู้นครับแต่ว่าลืมถ่ายดูเดี๋ยวผมจะกลับไปถ่าย ไข่มันให้ดูนะครับเนี่ยครับ เมื่อกี้มาเดินเดินผ่านนะครับแต่ว่ามันเกาะข้างบนแล้วแต่ว่าผมมองเห็นมันมุดลงไปครับผมก็เลย งมหาครับได้ครับ ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วนะครับผมเนี่ยครับ ตัวที่สี่แล้วนะครับ เนี่ยครับสี่ตัวนะครับ หนึ่งสอง ตัวที่สามน่าจะเกาะอยู่ข้างบนนะครับตัวที่สามนะครับ เนี่ยตัวที่สี่นะครับ เนี่ย ไข่ตัวนี้เจอสามได้สามเลยครับเนี่ยไข่ของมันครับ เดี๋ยวเดินหาอีกครับ เมื่อกี้ผมมองครับมองไม่เจอนะครับแต่ว่า เห็นมันกระโดดลงพอดีครับก็เลยเอ้าไข่แมงดาก็เลย งมไปก็เลยได้เลยครับเนี่ย วิธีการหาก็หาอย่างเงี้ยครับเดินเดินตามมันจะชอบไข่ต้น ไข่ในต้นไม้ครับผม ไม่ยากนะครับผมหาทุกปีครับ เดี๋ยวผมเดินหาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายสองรังที่ผมจับได้ให้ดูนะครับ ตรงนี้น่าน่าจะหมดแล้วไม่มีนะครับมันสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวไปข้างล่างดีกว่า โอ้ดูครับไข่มันครับ ให้ดูใหม่นะครับนี่ครับ ไข่แมงดาครับ เดี๋ยวไปดูสองรังฝั่งนู้นครับที่ผมจับได้ครับ แต่ว่าถ่าย ไม่ได้มีคนถือกล้องให้ครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ครับวิธีการหาแมงดาครับอย่าดราม่านะครับผม เป็นวิธีสารนะผมวิธีสารเลยนะครับ เนี่ยมีทุกปีนะครับ พลาดไปประมาณสามรังครับที่ผมหา หาตัวไม่เจอนะเพราะว่ามัน เกาะอยู่ข้างล่างครับน้ำมันลึกนะครับ แต่ว่าตรงนี้น้ำมันตื้นนะครับก็พองมได้นะครับน้ำมันขุ่นครับ เนี่ยตรงนี้ผมเดินมาแล้วครับ เจอสองรังครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมมองหาในในครับเผื่อมีครับลึกๆนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นถั่วพานะครับน้ำท่วมถั่วพาครับมันขึ้นมาไข่นะครับ เนี่ยรังแรกนะครับผมถ่ายดูนะครับ เนี่ย รังแรกที่ผมงมได้เมื่อกี้นะครับเนี่ยรังแรกนะครับ นี่รังแรกที่งมได้ครับ เกือบเดินไม่เห็นแล้วครับ แต่พาไปดูรังที่สองนะผม ดูครับมันอยู่ ซ่อนดีๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยรังที่สองครับผมเดินมาเจอพอดีครับเนี่ย งมไปก็เจอพอดีครับครับรถจอดไว้นู่นครับเอาสวิงมาด้วยครับแต่ว่า ไม่ได้ตักนะครับ ใช้มือดีกว่านะครับ มือ เปอร์เซ็นต์ได้ดีกว่านะครับเวลาจับไปโดนก็เจอตัวแล้วผมเนี่ย ตรงนี้ได้ได้สามลังนะครับ หมายนี้นะผม เจอแล้วสามลังนะครับ ครับดูหมายต่อไปนี่ครับเรียบร้อยหนึ่งตัวครับ เนี่ยไข่ของมันนะครับ แต่ว่ามันเกาะอยู่นะครับกิ่งข้างล่างนะครับเนี่ยปลายนิ้วผมนะครับเนี่ยก็เลย จับได้หนึ่งตัวครับแล้วก็เจออีกไข่หนึ่งครับนี่ครับ เจออีกอีกที่หนึ่งครับ แต่ว่ามันวิ่งลงน้ำครับนะครับ เกาะเกาะอยู่ในนะครับไข่เห็นไข่มันครับ เมื่อกี้มันไต่ลงนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้สวิงตักเอานะครับตัวนี้ครับอุตส่าห์เห็นแล้วครับเมื่อกี้ครับแต่ว่ามัวจับตัวนี้ครับมันก็เลยวิ่งลงน้ำนะครับเนี่ยครับไข่มัน ครับอยู่ในกิ่งไม้ เนี่ยครับอีกรังนะครับเนี่ยครับรังมันครับ ไข่ของมันครับ แต่ว่าเมื่อกี้มุดลงไปนะครับเนี่ยมันเกาะตรงนี้ครับแล้วก็มุดลงไปครับน้ำลึกนะครับตรงนี้ครับเนี่ย จะเป็นคลองนะครับมันชอบไข่ตามคลองนี่ครับ เนี่ย ตัวนี้ก็พลาดนะครับตัวนี้พลาดไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำลึกเกินไปครับผมก็ขับรถมาเจอแล้วก็แวะมาก็มุดมนุษย์มุดลงเลยครับตัวนี้ไม่ได้นะครับ ครับดูหมายนะครับถ้าน้ำไม่ตื้นยังไงก็จับไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมมีวิธีล่อนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ดูนะครับ ใช้ตัว ที่เราจับได้ครับแล้วก็มัดมัดใส่เชือกแล้วก็หย่อนมันเบ็ดนะครับ มันจะเข้ามาสู้กันนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับแต่คลิปนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมานะครับก็ เนี่ยให้ดูรังมันก่อนนะครับ ตามไปดูอีกครับ ครับอีกรังครับ อีกรังครับแต่ว่าหาตัวไม่เจอครับ ถ้าเป็นกิ่งไม้งี้ไงก็หาไม่เจอเพราะว่ามันจะเกาะอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับเป็นอีกรังหนึ่งครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตัวนะครับ แมงดาครับผมงมหาครับไม่เจอครับ ปกติถ้ามันเป็นรังนี้มันจะเกาะเกาะตามกิ่งนี้ครับเกาะอยู่เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องใช้วิธีการใหม่นะครับ ตามไปดูอีกรังนะครับ